สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ ที่เรามาขึ้นเครื่องบินเกียร์ เรา
ไหน
หาทางขึ้นเครื่องบิน
ไหน อันนู้นเหรอโอ้ยใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ และมัน ถ้ามันจะขึ้นนะครับและมันก็วิ่งและมันก็วิวเลยครับ
จริงเหรอ
และเราจะ เห็นค้างคาวตอนกลางวันครับ
<laughs> จริงเหรอ
จริงครับ
อ่ะไปเดี๋ยวเราไปกัน เกรดเท่าไหร่นะ เกรด26ใช่ไหมโฟกัส
ใช่
โอเค
แต่ เต็มตัวแล้ว
โอเค รอคุณพ่อก่อนครับ เจ๊ครับหันมารอคุณพ่อก่อน คืออะไร robot เหรอลูก
ใช่ครับ
เหรอ มัน
เป็นโรบอททำความสะอาด
<laughs> พูดว่าไงเมื่อกี้
บอกว่าคุณนั้นก็มาอีกแล้ว
<laughs> มาอีกแล้ว
ไม่ทำไมไป
ขออภัยนะคะขณะนี้หุ่นยนต์กำลังทำความสะอาด
กลับแล้ว เห็นไหมแม่
รบกวนขอทางให้หุ่นยนต์ด้วยค่ะ
ทางก็มีตั้งเยอะตั้งแยะไม่เดิน
ขอบคุณมากค่ะ
<laughs>
Excuse me, could you please give me the way? Thank you so much. ขออภัยนะคะขณะนี้หุ่นยนต์กำลังทำความสะอาด รบกวนขอทางให้หุ่นยนต์ด้วยค่ะ
ไปลูกไป ไป
ขอบคุณมากค่ะ
แม่ไปที่อื่นกันเถอะ
ไปเหอะไปเหอะไปเหอะ
ถ่ายมาสิ
ถ่ายเป็นทะเล
แม่ถ่ายนะแล้วไม่น่าถ่าย
พอแล้ว